วันนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลต่างๆ มากมายจากการใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ ต้องรบกวนคุณพี่นะครับ ฝากอะไรทางบ้านด้วยครับ
ดิฉัน ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรทีมาปีนี้ก็เป็นปีที่3เนาะมีไร่อ้อยไร่มันและก็นาข้าว
4T
นาข้าวก็ไม่ได้ทำเป็น ข้าวกขกับเขาแต่ทำเป็นนาปี1 ปีทำครั้งเดียวได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายจากสารเคมีปุ๋ยเคมี ลงไปได้เยอะ คราวนี้การเป็นเกษตรกรน่ะไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยเป็นเกษตรจริงๆอ่ะ ก็อยากบอกต่อพี่น้องชาวเกษตรคนไทยทุกคนเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวตนของเราเองว่าสิ่งไหนที่มันลดต้นทุนได้ก็เอามาบอกต่อคุณลองเอาไปใช้ถ้ามันดีก็ใช้ต่อเพียงแต่ว่าเราเป็นเกษตร เราต้องการลดต้นทุนให้มันต่ำลง ดิฉันเป็นเกษตรทำพืชเกษตรแทบทุกตัวได้เจอผลิตภัณฑ์อันนี้มันสามารถลดต้นทุนได้ ก็เลยเอามาบอกต่อสู่เพื่อนพี่น้องชาวเกษตรกร ด้วยกันจะได้เป็นแนวคิดใหม่ๆที่เอาไปทดลองใช้ ถ้ามันใช้ดีเราก็ใช้ต่อเพื่อที่จะได้มีเงินเพิ่มมากขึ้นในครอบครัวเลี้ยงบุตรหลานของเราต่อไปก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับลาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ